สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้จะพามาชมพลอยสีแดงแก่ก่ำ โกเมนเอกนะครับผม บทประพันธ์ของสุนทรภู่นะครับ แดงแก่กล่ำโกเมนเอกก็คือพลอยโกเมนนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Garnet นะครับผมแต่โกเมนในชุดนี้เป็นเขาเรียกว่าโกเมนโดไลท์นะครับโรโดไลท์นะครับโรโดไลท์โกเมนโรโดไลท์ โกเมนโรไลท์นี่จะสวยนะครับผมจะมีประกายไฟดีนะครับผมจะเอาชุดอันนี้เป็นพลอยก้อนดิบของมันนะครับผมเป็นพลอยก้อนดิบธรรมชาติไม่ผ่านการเจียระไนนะครับอันนี้เป็นพลอยก้อนดิบนะครับผมเอาให้ชมพลอยก้อนดิบแล้วผมจะเอาให้ชมพลอยก้อนที่เจียระไนออกมาสนนราคาให้ฟังด้วยนะครับถ้าสนใจชอบเม็ดไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยทาง LINE นะครับ ID 10 ก่อนแล้วก็ติดต่อมาทางเบอร์โทร 0634340930 นะครับสวยหมดทุกเม็ดแล้วนะครับชุดนี้นะครับผมถ้าเจียระไนออกมาแล้วนะครับผมทีนี้ผมจะให้ชมในชุดที่ผมเจียระไนออกมาแล้วนะครับไล่เป็นชุดไปนะครับในวันนี้จะเอานำเสนอให้ชม ประมาณ 10 กว่าเม็ดนะครับผม 10 กว่าเม็ดมาดูเม็ดแรกก่อนนะครับผม เม็ดนี้หนัก 2.90 กะรัตนะครับเม็ดนี้หนัก 2.90 กะรัตนะครับสวยไหมครับผม 2.90 กะรัตนะครับผมเม็ดนี้หนัก 2.90 กะรัตนะครับประกายไฟดีไม่มีตำหนิเลยนะครับผมอันนี้ในเจียระไนไซส์ใหญ่ๆผมที่ผมเจียระไนออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้ ส่วนที่ก้อนดิบนี้มันจะยังไซส์เล็กอยู่นะครับไซส์ใหญ่คือไซส์ใหญ่คือพวกนี้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้คือเรียกพวกนี้ไซส์ใหญ่ที่ผมคัดออกมานะครับแล้วก็แตกไหมก็มี 2.90 กะรัตนะครับผม เม็ดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเม็ดนี้ราคาแค่ 1,900 บาทนะครับผม 1,900 บาทสวยงามมากเลยนะครับ เป็นหนึ่งในพลอยนพเก้าของไทยเรานะครับผมเป็นหนึ่งในพลอยนพเก้าของไทยเรา มาดูเม็ดที่2นะครับผม เม็ดที่2นี้เป็น หนัก 2.70 กะรัตนะครับผมหนัก 2.70 กะรัตนะ 2.70 สวยเหมือนกันนะครับผมสวยเหมือนกันกับเม็ดแรกเลยนะครับผมไม่มีตำหนินะครับผมเห็นไหมนะครับประกายไฟดีนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับแดงแก่กล่ำโกเมนเอกคือพลอยโกเมนเป็นหนึ่ง ในพลอยนพเก้าของไทยเรานะครับผมตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับผม 1,900 บาทเหมือนกันนะครับผมมาดูเม็ดที่3นะครับเม็ดที่3นี้ หนักเท่าไหร่หนัก 3.40 กะรัตนะครับเม็ดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยสวยเหมือนกันครับไม่มีตำหนิเหมือนกันเลยโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับทำจี้ก็ได้ทำหัวแหวนก็ดีนะครับผมทำจี้ก็ได้ทำหัวแหวนก็ดีสวยนะครับผม หนัก 3.40 กะรัตนะครับ 3.40 กะรัตนะครับผม นะสวยสวยงามมากเลยนะครับ 3.40 กะรัตนะครับผม หนัก 3.40 กะรัตนะ ราคาเท่าไหร่ครับ 2,400 บาทท่านเองครับ 2,400 บาทนะครับผม มาดูเม็ดต่อไปนะครับเม็ดที่ 4 เม็ดที่ 4 นี้หนัก 3.30 กะรัตนะครับผมไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับผม 3.30 กะรัตนะสีแดงแก่กำโกเมนเอกเหมือนกันนะครับแล้วสีแดงอมชมพูหมดทุกเม็ดเลยนะครับผมเม็ดนี้สนนราคา 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาทไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ มาชมชุดแรกผ่านไปแล้วนะครับผมมาชมชุดที่ 2 ต่อไปนะครับชุดที่ 2 นะครับ ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ชุดนี้ มาดูเม็ด2กะรัตนะครับผม2กะรัต2กะรัตนี้ถนนราคา 1,900 บาท 2.60 นะครับผมเม็ดนี้ก็สวยเหมือนกัน 2.6 เม็ดนี้ประกายไฟดีเหมือนกันนะครับประกายไฟดีเนื้อใสเหมือนกันหมดทุกเม็ดเลยนะครับเห็นไหมนะครับว่าแบมแบมเลยนะสวยงามมากเลยนะครับหายากนะครับเม็ดใหญ่ๆครับผม สวยงามไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ 1,900 บาทเหมือนกันนะครับผม 1,900 บาทมาดูเม็ดต่อไปนะครับ 2.80 กะรัตนะครับ 2.80 กะรัตเม็ดนี้ 2.80 กะรัตเม็ดนี้สนนราคา 2,100 บาทนะครับผม ไม่มีตำหนิเลยนะครับผมไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ สวยสวยเหมือนกันหมดทุกเม็ดเลยนะครับนี่นะ ประกายไฟดีว่าแบมแบมหมดเลยนะครับเล่นไฟเล่นไฟนะ เล่นไฟเลยนะครับผม มาดูเม็ดต่อไปนะครับ เม็ดนี้หนักเท่าไหร่หนัก 3.00 กะรัตนะครับผม โอ้เม็ดนี้ก็สวยสวยมากเลยนะครับผมราคาถนนราคา 2,500 บาทนะครับเห็นไหมไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับผม ประกายไฟดีสี แดงอมชมพูโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับผม มาดูเม็ดต่อไปนะครับในชุดนี้นะครับ 3.20 กะรัตนะครับผม 3.20 กะรัต 3.20 กะรัตนี้ราคา แค่ 2,500 บาทนะครับผมไม่มีตำหนิเหมือนกันเลยนะครับผม สวยงามมากพลอยโกเมนนะครับโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับผมเอามาให้ชมกันนะครับผม นะ